มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายถึงจะเยอะมากมายแต่ทรายก็เล็กนิดเดียวนะคะ ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้
เจริญสุขสวัสดี จงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติเช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง เจ้าอาวาสวัดสาริการาม จะได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบปีมะเส็ง ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการหัดเซาะนาแว ท่านเจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ทุกคนทุกท่าน ถึงเวลาที่จะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ วันนี้ก็ อาจจะเสียง เอ่อติดขัดบ้างเล็กน้อยเนื่องจากว่า ขนตกด้วยถูกอายขนด้วย อาจจะเป็นหวัดบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มาก ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะขับรถก็ดี อยู่ทางบ้านก็ดีนิสิตนักศึกษานักเรียน ก็ฟังรายการธรรมะสู่สันตินี้เรียกว่า ได้ประโยชน์ หมายความว่าอย่างอื่นเนี่ย เออไม่มี ข้อเสียอะไร เราได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ อาตมาเจ้าอาวาสวัดสาธิการามจักมาพูดคุยทุกวัน ในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงหกนาฬิกา ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้านาที ได้พูดคุยพบปะ กับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนที่อยู่ทางบ้าน การฟังวิทยุสมัยนี้นี่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะดีมากๆเพราะว่าเปิดแล้วเนี่ยทำงานไปด้วย เช่นว่าแม่บ้าน หุงข้าวหุงปลาทำโน้นทำนี่ เรียกว่าเป็นกิจวัตร ได้ทำไปด้วยฟังไปด้วย เรียกว่าได้บุญและก็ได้กุศล อีกด้วย ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสาระในประกาศประชาสัมพันธ์ให้บรรดา ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์พระครูธรรมจักรศรีละคุณ หรืออาจารย์บุญธรรมของเราเนี่ย วันนี้นี่ท่านทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบแปดสิบปี หกสิบพรรษา ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปะเหลียน วัดคลองน้ำเจ็ดเจ้าอาวาสวัดคลองน้ำเจ็ด จัดให้มีงานมงคล เรียกว่าอาวงานอายุวัฒนมงคล ครบแปดสิบปี หกสิบพรรษาของ ท่านอาจารย์พระครูธรรมจักรศรีละคุณหรือด็อกเตอร์ วันนี้ก็นิมนต์พระมาในจังหวัดตรังด้วย ต่างจังหวัด มาพร้อมกันที่วัดคลองน้ำเจ็ด แล้วก็เสร็จพิธี พิธีต่างๆแล้วก็ฉันภัตตาหารเพล ช่วงบ่ายก็มีเทศมหาชาติ ก็ติดต่อกับ ทศพลทศพลหิมพานต์ นักร้องเพลงแหล่ ก็นิมนต์พระมาเทศมหาชาติด้วย แล้วก็แหล่ไปด้วย ลูกศิษย์ลูกหาของวัดคลองน้ำเจ็ดก็ดีเพราะว่าท่าน สมัยก่อน ท่านสอนหนังสือที่โรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษบูรณิธิ แล้วก็สอนที่โรงเรียนโปลีเทคนิคตรัง ในสมัยก่อน ทุกวันก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาก ถ้าหากว่ารู้จักมักคุ้นก็ดีเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ดีเป็นพุทธบริษัทก็ดี เชิญชวนโยม เชิญชวนวันนี้ไปที่วัดคลองน้ำเจ็ด ไปร่วมประกอบพิธี ทำบุญอายุวัฒนะ มงคลแปดสิบปีหกสิบพรรษาของท่านอาจารย์พระครูธรรมจักรธีรคุณด็อกเตอร์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปะเหลียนเจ้าวาดวัดคลองน้ำเจ็ด ก็อยู่ในตัวเมือง จึงขอเจริญพร ไปร่วมพิธี ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ เก้านาฬิกา ช่วงเช้า ก็ไปพร้อมกันที่วัดคลองน้ำเจ็ด นี่ก็อาตมาได้ข่าวมาแล้วก็ วันก่อนเป็นประธานประชุม ดำเนินการจัดงาน งานอายุวัฒนมงคลของท่านอาจารย์พระครูธรรมจักรธีรคุณด็อกเตอร์ ก็ วันนั้นก็ประชุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เป็นงานพิธีแล้ว จึงเชิญชวนบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ไปร่วมในพิธี งานอายุวัฒนะดังกล่าว ในช่วงนี้นี่ก็เป็นเดือนสิบ วันนี้ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบ ก็วันก่อนแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ตรงกับวันที่แปดกันยายน หกสิบแปด วันนั้นเนี่ยฝนมันตกช่วงเช้านะขนาดนี้นี่กำลังกำลังตกอยู่ แต่ว่าพอช่วงประกอบพิธีเจ็ดโมงเช้าเนี่ยฝนก็แรง แล้วก็แรงไปตลอดตอนที่ทำพิธีช่วงเช้าก็ดีช่วงเพลก็ดีเนี่ย ฝนไม่ตกวันนั้นก็โยมมาทำบุญที่วัดสาธิการาม ค่อนข้างจะมากทั้งเช้าทั้งเพล นี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ไปร่วมในพิธีดังกล่าว เพราะว่าการ ทำบุญเดือนสิบนี่มันไม่ได้นัดหมาย ไม่ได้นัดหมาย ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราก็มากันด้วยความเต็มใจ นี่ก็งานเดือนสิบ วันนั้นเรียกว่ามารับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษหรือบรรพชน ของเราที่ได้ถูกปลดปล่อยขึ้นมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน ในช่วงขณะที่ สามร้อยหกสิบห้าวันหรือหนึ่งปี ก็ นายนิติยบาล ได้ปลดปล่อยมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานมาเยี่ยมวัด ตาม ภูมิลำเนาที่เราเคยอาศัยอยู่ มาเยี่ยมก็มาคอยลูกหลานอยู่ทาง สามแพร่งบ้างสี่แพร่งบ้าง ประตูรั้วบ้านบ้าง รั้ววัดบ้าง นี่ก็เรียกว่ามาคอยดูคอยดูเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน วันก่อนก็ต้อนรับและก็วันที่ยี่สิบสอง กันยายนที่จะถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ เป็นวันส่งปู่ย่าตายายหรือบรรพชนหรือบรรพบุรุษของเรา ที่ได้กลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน ของเรา จึงก็ วันนั้นวันสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าวันก่อนไม่ได้ไปไม่ได้ทำติดงานติดจังหวะอะไรต่างๆแล้วก็วันสุดท้ายอย่าลืมเด็ดขาด อย่าลืมถ้าหากว่าลืมแล้วเนี่ยก็ คนที่เอ่อเปรตที่มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเนี่ยมามาแล้วไม่เจอลูกไม่เจอหลานบางคนบางท่านเนี่ยลูกเป็นใหญ่เป็นโต พอเป็นใหญ่เป็นโตบางทีนี่ลืมลืม ลืมที่จะต้องไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพราะว่า ในเมืองเปรตก็ดีในสถานที่นั้นๆก็ดีเนี่ย ไม่มีอาชีพที่ประกอบอาชีพนี่ ปีหนึ่งได้ทานครั้งหนึ่ง แล้วกว่า โอ้ยท้องใหญ่เหลือเกิน แล้วก็ปากเล็ก กินยาก จึงก็ทำ พวกพองพวกขนมลา ขนมลาเส้นเล็กๆ ดังที่พระอนุโมทนา ที่เราได้ยินที่นิมนต์พระไปสวด พระอภิธรรม สวดมาติกาบังสกุล ก็เราได้ยินบ่อยอาตมาเอาท่อนหลังมา ว่าอายัญจะโขทักขินาทินนา แปลเป็นภาคภาษาไทยว่า ทักขินา นุปทานนี้แหละ อันท่านให้แล้ว อันเรียกว่าทักขินาทาน คือทานในภัตตาหาร ขนมพองขนมลาหรือประเพณีที่เราทำเคยทำกันมาติดต่อกันมา นานแสนนานแล้ว ที่อันลูกอันหลานเนี่ยตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังคัมหิสุปฏิทิตา ประดิษฐานไว้ดีแล้ว ในหมู่สงฆ์ ประดิษฐานไว้แล้วในหมู่สงฆ์คือหมายความว่า ในหมู่คณะสงฆ์ ทีครตังหิตายะ หิตายัสถานโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น เรียกว่า บุญกุศลที่เรานำภัตตาหารปิ่นโตมา ขนมนู่นขนมนี่ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็พระสงฆ์ ทั้งคณะก็เรียกว่าอนุโมทนา แล้วก็ เออสมโภช สมโภชพองบ้างลาบ้างทุกอย่างปิ่นโตบ้างอะไรบ้างให้ละเอียดให้ปราณีต ให้เป็นของบริสุทธิ์ผุดผ่องสามารถที่จะ ดื่มจะทานจะอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่า มัน ปราณีตเป็นที่เรียบร้อย หมู่เปรตทั้งหลายนั้นก็เรียกว่า พลอยยินดีเห็นลูกเห็นหลานแล้วเหมือนกับว่าจากลูกจากหลานไปตั้งนาน แล้วก็กลับมาลูกหลานก็ มาต้อนรับ แล้วก็มาส่งด้วย โดยที่ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เรียกว่า ลูกหลานก็พูดสิ่งที่เป็นมงคล ไม่ กายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อยแล้วก็จิตใจดีจิตใจงาม ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็มาส่ง พอพระทำพิธีช่วงเช้าเสร็จ โยมที่มาช่วงเช้า ก็นอกจากทำบุญกับพระที่ต่อหน้าพระแล้ว แล้วก็ไปเซ่นสรวงบรรพบุรุษที่นอกกำแพงวัดด้วย เรียบร้อยเรียกว่า ได้ไปตั้งเซ่นสรวง ให้บรรพชนหรือเปตชน ได้ ทานได้ กินอะไรต่างๆจึงก็เปรตก็ชื่นอกชื่นใจ ลูกหลานกลับมานอนที่บ้านก็ชื่นอกชื่นใจขวัญก็ดีไม่ขวัญเห็นคนตายไม่เห็น สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เพราะว่าเราได้ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะว่าเดือนสิบเนี่ย เราอ้างโน่นอ้างนี่บางทีไม่ว่างพันนั้นพันนี้ นี้เป็นข้ออ้างไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นงานประเพณี ที่ทำติดต่อ เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อตรงนี้ไม่ได้ว่าไม่เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ปู่ย่าตายายบรรพชนของเราทำติดต่อติดต่อติดต่อกันมา เสร็จแล้วทำบุญเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์จะอนุโมทนา เราต้องได้กรวดน้ำ อย่าลืมกรวดน้ำ เดือนสิบนี้ไม่ได้เลย หลังจากวันที่ยี่สิบสองแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในช่วงขณะนี้ แล้วก็ในระหว่างสิบห้าวันตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบแล้วก็ไปถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ สิบห้าวัน เราทำบุญได้ทุกวันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เปตชน ได้ แล้วก็โดยเฉพาะว่าในช่วงเดือนสิบ กลางๆแล้วเนี่ย ที่วัดสาริการามมีมโนราเจพร้อมด้วยคณะอาตมาจำชื่อจริงไม่ได้ ก็มาแสดงรับ ตายาย แล้วก็ส่งตายาย ในวันพุธที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เรียกว่า สามวัน กับสองคืน มาแสดง รับปู่ย่าตายายหรือเส้นสวง ปู่ย่าตายาย ก็มาแสดงหลายปีแล้วอาตมาจำไม่ได้แต่ว่า สี่ห้าปีแล้ว ที่วัดสาริการาม ทางวัดสาริการามก็จัดอาหารเลี้ยงมโนรา เอ่อรวมแล้วเนี่ย วันพุธเนี่ยเขาเข้ามาช่วงเย็น มื้อเย็นมื้อหนึ่ง วันที่สิบแปดวันพฤหัส ก็จัดไปสามมื้อ วันศุกร์ก็จัดไปสามมื้อรวมแล้วเนี่ยเจ็ดมื้อเป็นอย่างน้อย ทางวัดสาริการามก็เลยติดต่อบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนสายมโนราก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยที่มีเชื้อมีเส้นมีสาย ขอข้าวแกง ขอแกง บางคนบางท่านก็ เอ่อไม่สะดวกในการทำอาหาร ก็ให้ปัจจัยมา ก็ให้มาหลายคนแล้ว สามสี่ห้าคนแล้ว แล้วก็จะรับทำ อาหารมาเลี้ยงมโนราด้วย นี่ก็ต้องขออนุโมทนาเพราะว่ามโนราเนี่ยมันทางวัดเนี่ยไม่ได้รับมา แต่มโนราเนี่ยเขามาเองมาเอง นี่ก็เรียกว่า งานประเพณีเดือนสิบ ต่อจากนั้นก็เรียกว่าโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ญาติธรรมนั้น นี้นั้น ได้แสดงออกให้ปรากฏแล้วโอ้ยตั้งไว้ให้ปรากฏ เออแผนกขนมพองขนมลานี่อยู่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ภัตตาหารอยู่อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เปตานังเปตานะบูชาจักตาอุลารา แลบูชาอันยิ่ง ท่านก็ได้ ทำแล้ว แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว นั้นก็เรียกว่าเส้นสวงบรรพบุรุษ เราอย่าไม่เส้นสวงอย่าลืมเด็ดขาด โดยเฉพาะว่าเดือนสิบเนี่ย กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีเนี่ย ต้องให้เป็นมงคลนะ บางคนบางท่านเนี่ยเดือนสิบเนี่ยโอ้ย ยังโกหกมดเท็จ แล้วบางทีเนี่ย เอ่อก่อนที่ ปู่ย่าตายายของเราจะล่วงลับเนี่ยเออมันพูดคำหยาบมันโกหกมดเท็จแต่โกหกพกลมเนี่ย โอ้ยยังพอกลับมาครั้งนี้ก็ยังโกหกอยู่อีก มีเรื่อง เอ่อเป็นอุทาหรณ์ ที่จะบอกกล่าวให้โยมได้ฟังว่า คนโกหกพกลมเนี่ย ครั้งหนึ่งในอดีต เด็กเลี้ยงแกะ ก็เรียกว่าคนโกหกนี่ก็เปรียบเทียบเหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะเนี่ยเลี้ยงอยู่ฝูงหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งเรียกว่า วิปริต วิ่งไปบอกชาวบ้าน หน้าตาตื่นโอ้ยตกทำตกใจไปบอกชาวบ้านว่า มีหมาป่ามาไล่กินแกะ โอ้ยไม่รู้จะทำอย่างไร ชาวบ้านพอรู้อย่างนั้นแล้วโอ้ยก็ไปนู่น ไปช่วยฝูงแกะ เสร็จแล้วก็ ไม่มีหมาป่าสักตัวนึง แพะก็กินหญ้าเล็มกินหญ้าอะไรต่างๆโอ้ย เด็กพวกนี้ก็ชื่นใจได้โกหกแล้วก็คนเชื่อ แล้วก็เลยไป พอประมาณ ก็ไปบอกอีกว่ามีแกะฝูงใหญ่ มาไล่กินแกะอีกแล้ว ชาวบ้านก็ชู้ไปช่วยกันอีกครั้งหนึ่ง ไปถึงก็ไม่ แกะก็กินหญ้าเล็มอยู่เป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิม พอครั้งที่สามเนี่ย หมาป่ามันมาจริงๆดิหมาป่ามาฝูงใหญ่ ไล่กินแกะเนี่ยเกลี้ยงอันนี้ก็ไปบอกชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าสองครั้งแล้วมันโกหกพกลม เด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันมันชอบโกหกเนี่ย บางทีมันโกหก กับเพื่อนเนี่ยพอทำนอง แต่โกหกกับพ่อแม่บอกโกหกกับพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยโอ้เป็นบาป เสร็จแล้วชาวบ้านไม่ไป ตกลงอะไรอ่ะ หมาป่ากินแกะหมดทั้งฝูง นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ นี่เรียกว่าการโกหกพกลมเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ คนที่ฟังรายการธรรมะสู่สันติเนี่ย ควรที่จะเอามาใส่ใจว่าการโกหกมดเท็จเนี่ย มันไม่ดี กับเราและก็ตลอดถึงกับคนอื่น พลัญจะภิกขุนมนุปทินัง กำลังแห่งภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าท่านได้ เพิ่มให้แล้วด้วย แปลว่ากำลังของพระภิกษุเนี่ยได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เปตาชน เพราะว่าต้องเสกพองเสกลาไม่เสกพองเสกลาเนี่ยมันเป็นของดิบอยู่มัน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 ไม่เป็นของประณีต จึงก็เรียกว่าถ้าหากว่าพวกแกงเราแกงไว้ หลายชั่วโมงแล้วมันเย็นแล้ว จึงเอามาอุ่นไฟให้มัน ให้มันน่าดื่มน่าทาน เรียกว่าเหล่านี้ การที่จะ นำของไปก็ดีอะไรก็ดีพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นเนี่ย ชื่อว่า ท่านได้เพิ่ม ให้แก่ญาติของเราแล้วด้วย ตุมเหหิปุญญัง ปัจจุตังอนัปปกันติ บุญไม่น้อย ท่านได้ขนขวายแล้ว ดังนี้แหละ เรียกว่าบุญไม่น้อย ท่านก็ได้ฝนฝาย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เปตาชนญาติของเรา เอ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ตั้งใจมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานแล้วก็ลูกหลานก็ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็กรวดน้ำ ไปให้ถึงบรรพบุรุษของเรา แล้วก็ในปีนั้นเนี่ยเรานอนหลับขวัญดี ไม่ขวัญเห็นคนตายนะ คนบางคนเนี่ย ถึงเดือนสิบแล้วก็ลืมเกลี้ยง ไม่นึกถึงบรรพบุรุษไม่นึกถึงบรรพชน เหมือนกับว่าเป็นวันรวมญาติ โดยไม่ได้นัดหมายไปทำบุญสุนทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เป็นค่าน้ำค่าไฟก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างวัดก็ได้ใช้จ่าย เราก็ถ้าหากว่ายังมีชีวิตอยู่ทำบุญกันอย่างนี้แหละ แล้วก็โดยเฉพาะว่าช่วง ช่วงเทศกาลเดือนสิบนี่เราจะขับรถขับเรืออะไรต่างๆที่ ใช้ความเร็วเนี่ย ท่องคาถาก่อนว่าก่อนที่จะขับรถขับอะไรก็ดี ขับช้าๆไปมาปลอดภัยถ้าขับไวๆต้องไปโรงพยาบาล ขับช้าๆไปมาปลอดภัย ถ้าขับไวๆต้องไปอยู่วัด วัวไปหน้าหมากลับหลัง วัวไปหน้าหมากลับหลัง แล้วเราก็จะได้มีชีวิตอย่างปลอดภัย วันนี้รายการธรรมะสู่สันติ ก็ใช้เวลามา ยี่สิบห้า นาทีจึงขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติจึงขออนุโมทนาบุญขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามประดิษฐานดุณโบสถวัดสาริการามจงดลบันดาลประทานพรในท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังกมิรตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมังกมิรตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังกมิรตังนะสังฆังสังโฆ พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติ สิวลีติรกุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินเมธัมโมโภคาลาภมาเงินเมสังโฆโภคาลาภมาเงินเม ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะชาลีติตลอดกาลนานเทอญ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลิน